มีคนจีนหัวใจไทยค่ะ แต่งเพลงสรรเสริญพระบารมีให้เนื้อร้องเป็นฉบับภาษาจีนนะคะ เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
我叫丽丽，是中国人。ผมชื่อลี่ลี่ เป็นคนจีนครับ 太子天尊，万民俯首敬仰，至高无上君的贤明，太民之王，暹罗至尊，无上荣誉，安逸皆因之国有道，源于国王的恩泽，万民幸福和睦，祈求祝愿国王宏愿能实现完成心愿，齐声高呼万万岁。
นี่เป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีฉบับภาษาจีนนะคะ ที่แต่งโดยลี่ลี่หนุ่มจีนที่อาศัยอยู่ในไทยมานานกว่า 8 ปี
君的贤
เปิดเผยความรู้สึกผ่าน Facebook ชื่ออ้ายจงเล่าเรื่องเมืองจีนว่า ลี่ลี่เป็นคนจีนที่มาอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย
太民之王，
ปัจจุบันทำงานแปลข่าวอยู่ในกรุงเทพ
暹罗至尊，
ก่อนหน้านี้เคยเรียนภาษาไทยในมหาวิทยาลัยที่จีนเป็นเวลา
无上荣
2 ปี และเรียนมหาวิทยาลัยไทยอีก 2 ปีทำให้พูดไทยได้ชัดเจน
安逸皆因之国有
แม้ว่าจะเป็นคนจีนแต่เขารักเมืองไทยรักในหลวงรัชกาลที่ 9 มาก
与国王
เวลาได้ฟังข่าวแล้วรู้สึกเศร้าใจเหมือนคนไทยทุกๆคน เพราะเคยดูคลิปใน YouTube
天
พระองค์ทรงงานหนักเพื่อคนไทยได้มีชีวิตที่ดี พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่
手敬
ไม่ว่าไปไหนมาไหนก็จะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ ก่อนฉายภาพยนตร์ทุกครั้งจะเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อน
至高无上君的贤
ทำให้เข้าใจว่าคนไทยรักพ่อของแผ่นดินมาก
太民之
สำหรับเนื้อเพลงก็หามาจากวิกิพีเดีย ศึกษาความเป็นมาความหมายของคำศัพท์ในเพลง
暹罗至
เพื่อให้ฉบับภาษาจีนออกมาถูกต้องตรงความหมายของต้นฉบับ จากนั้นจึงเริ่มแปลในวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา
皆因之国有
มีการแก้ไขอยู่หลายรอบเพื่อให้สมบูรณ์ที่สุดค่ะ
源于国王的恩泽，万民兴。